ค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์ที่ทั้งโลกจะไม่มีวันลืมถูกจารึกขึ้นในนัดชิงฟุตบอลโลกชาย เมื่อทีมชาติไทยลงสนามปะทะกับโปรตุเกส ทีมยักษ์ใหญ่ที่เต็มไปด้วยดาราระดับโลกและประสบการณ์ล้นหลาม แต่ในค่ำคืนนี้ คนทั้งโลกไม่รู้เลยว่ากำลังจะได้เห็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าตกตะลึงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก เพราะทีมชาติไทยได้ลงสนามพร้อมหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยมีมานักเตะทุกคนเดินออกจากอุโมงค์พร้อมสายตาที่เต็มไปด้วยความมั่นใจอย่างแรงกล้า เสียงเชียร์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ดังกึกก้องจนสนามทั้งสนามสั่นสะเทือน แฟนบอลไทยโบกธงสีแดงขาวน้ำเงินจนเป็นคลื่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นในเกมฟุตบอลโลก ค่ำคืนนี้ พวกเขาเชื่อว่า ประเทศไทยจะเป็นแชมป์โลก ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตามและทันทีที่เสียงนกหวีดดังขึ้น เกมที่เปลี่ยนชะตาประเทศทั้งประเทศก็เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือดในทันที โปรตุเกสเปิดเกมด้วยการครองบอลตามสไตล์ยุโรป ใช้ความนิ่งความเก๋าและเทคนิคเฉียบคมแต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดคือเกมเพรสซิ่งของไทยเร็วและดุดันกว่าที่เคยเห็น ทีมชาติไทยไล่บีบพื้นที่จนโปรตุเกสออกบอลไม่ทัน ทำให้บรรยากาศเกมเต็มไปด้วยแรงกดดันตั้งแต่ต้นนาทีที่ หก ของเกมเกิดจุดเปลี่ยนแรกไทยแย่งบอลได้กลางสนามก่อนแทงทะลุช่องให้กองหน้าตัวความหวังสปีดทะลุแนวรับโปรตุเกสเข้าไปยิงเต็มข้อบอลพุ่งผ่านมือนายประตูระดับโลกอย่างไม่น่าเชื่อและตรงตาข่าย ไทยขึ้นนำหนึ่งถึงศูนย์อย่างช็อกโลกกองเชียร์ไทยระเบิดเสียงเฮเหมือนแผ่นดินไหว นักเตะวิ่งเข้ากอดกันด้วยน้ำตาแห่งความดีใจแต่โปรตุเกสยังคงเป็นโปรตุเกสพวกเขาเดินหน้าบุกหนักทันทีใช้เกมรุกที่ไหลลื่นและรวดเร็วจนในนาทีที่ สิบเก้า โปรตุเกสตีเสมอเป็น หนึ่งถึงหนึ่ง จากจังหวะยิงสุดคมที่ผู้รักษาประตูไทยพยายามพุ่งสุดตัวแต่ไม่ทัน เสียงแฟนบอลโปรตุเกสดังกระหึ่ม และหลายคนเชื่อว่าไทยกำลังจะโดนปล่อยหมัดชุดใหญ่ แต่ประเทศไทยไม่เคยยอมแพ้ง่ายๆนักเตะไทยรวมใจกันเดินหน้าลุยต่อทันทีเล่นเกมสวนกลับอย่างเฉียบคมนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ไทยได้สวนอีกครั้งปีกซ้ายลากบอลผ่านกองหลังโปรตุเกสสองคนก่อนจ่ายตัดกองหลังให้กองหน้าวิ่งเข้ายิงแบบไม่จับบอลพุ่งเสียบเสาอย่างสุดสวยไทยขึ้นนำอีกครั้งเป็น สองถึงหนึ่ง และแฟนบอลไทยเริ่มเชื่อว่าคืนนี้มันมีบางอย่างพิเศษเกิดขึ้นจริงๆ เกมดำเนินอย่างดุเดือดโปรตุเกสพยายามบุกหนักขึ้นแต่การสกัดของแนวรับไทยวันนี้แม่นยำราวกับจับวางทุกครั้งที่โปรตุเกสจะยิงไทยก็เข้าบล็อกทันเวลาและผู้รักษาประตูไทยโชว์ซูเปอร์เซฟหลายจังหวะจนแฟนบอลทั้งสนามต้องลุกขึ้นยืนปรบมือ ไทยไม่เพียงตั้งรับแต่ยังบุกอย่างมีคุณภาพและในนาทีที่ สามสิบเก้า ไทยทำช็อกโลกอีกครั้งจากลูกยิงไกลระยะ สามสิบ หลาบอลพุ่งแรงราวกับสายฟ้าเสียบใต้คานอย่างสวยงามไทยนำ สามถึงหนึ่ง และสนามเกือบถล่มด้วยเสียงเฮนาที ห้าสิบสอง โปรตุเกสฮึดกลับมาบุกหนักและสามารถยิงไล่ขึ้นมาเป็น สามถึงสอง ทำให้เกมกลับมาเดือดจนหายใจไม่ทั่วท้อง แต่ประตูนั้นกลับปลุกนักเตะไทยให้กลับมาดุดันกว่าเดิม ไทยเริ่มเดินเกมเร็วขึ้นลื่นไหลขึ้นและมั่นใจขึ้นอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน จนในนาทีที่ หกสิบเอ็ด ไทยได้โอกาสสวนกลับปีกขวาพาบอลสปีดแซงกองหลังโปรตุเกสและเปิดเข้าในให้ศูนย์หน้าซัดจ่อจ่อไม่เหลือไทยนำ สี่ถึงสอง และโปรตุเกสเริ่มแสดงสีหน้าผิดหวังอย่างเห็นได้ชัด แต่เรื่องยังไม่จบไทยยังคงเล่นด้วยพลังมหาศาลเหมือนมีแรงจากคนทั้งประเทศหนุนหลัง และในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด เกิดช็อตประวัติศาสตร์ไทยทำชิ่งกัน สี่ จังหวะสุดไหลลื่นก่อนหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงประตูที่ ห้า บอลพุ่งเสียบมุมอย่างหมดจดนายประตูโปรตุเกสได้แต่ยืนมองไทยนำ ห้าถึงสอง และทั้งสนามระเบิดเสียงเฮใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในฟุตบอลโลก เสียงเชียร์ดังก้องน้ำตาของคนไทยมากมายไหลด้วยความภูมิใจ โปรตุเกสพยายามบุกในช่วงท้ายแต่ก็ไม่เพียงพอ ไทยตั้งรับได้อย่างสมบูรณ์แบบจนเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น และวินาทีนั้น ประเทศไทยทั้งประเทศหยุดหายใจชั่วขณะก่อนเสียงเฮกึกก้องดังกระแทกโลก ไทยเป็นแชมป์โลก ทีมชาติไทยชายคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกด้วยสกอร์ ห้าถึงสอง เหนือโปรตุเกสทีมระดับตำนานนักเตะไทยบางคนทรุดลงกับพื้นร้องไห้ด้วยความดีใจ โค้ชไทยวิ่งลงมากอดนักเตะทุกคนอย่างสุดแรง ความฝันที่คนไทยรอมานานหลายชั่วอายุคนกลายเป็นจริงในค่ำคืนนี้ เมืองไทยทั้งประเทศเฉลิมฉลองแฟนบอลร้องไห้โบกธงชาติเต็มถนนทุกที่เต็มไปด้วยเสียงประโยคเดียวกัน ไทยเป็นแชมป์โลก และค่ำคืนนี้จะกลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันเลือนหาย